ครับผมสวัสดีครับพบกับช่างบอลขึ้นแขนขึ้นหลักขึ้นดักมังพรนะครับ ครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวเป็นงานขึ้นดักไก่ป่านะครับวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปดนะครับเนาะ เดือนสาม ปีหกสามนะครับเนาะ ครับผมวันนี้ผมจะเป็น เป็นรีวิวส่งงานครับ ไป จังหวัดอุดรครับ ครับท่านที่ นี่ก็คือหกชุดนะครับ ท่านเดียวสั่งมาหกชุดครับผมก็ได้ทำเสร็จแล้วนะครับ หกชุดผมก็จะส่งให้ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ วันที่ยี่สิบแปดครับ ครับผม ถ้าท่านใดสนใจขึ้นดักไก่ป่าช่างบอลก็ติดต่อสอบถามที่เบอร์ศูนย์ แปด สาม เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง แปด เจ็ด สองก็ได้นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ครับผมท่านใดที่สนท่าน ท่านใดที่ โทรมาสั่งจองช่างบอลก็อดใจรอหน่อยนะครับอดใจรอนิดนึงครับ เดี๋ยวก็ช่างบอลก็ทำส่งให้ครับ นี่ก็ คือก็ นี่ก็ทำได้นี่ก็ทำ เก็บเป็นอาทิตย์นะครับเนาะเก็บเป็นอาทิตย์ กว่าจะเสร็จนะครับเนาะ นะครับ เป็น ห่วงเบอร์สิบหกครับ หลักยาวยี่สิบเซนครับหลักทองแดงครับ หลักเคลือบทองแดงครับ ความกว้างของบ่วงห้านิ้วนะครับ ความกว้างของบ่วงห้านิ้วต่อสาย พี อี ครับ ท่านไหนสั่งของช่างบอลไปแล้วถ้ามันผุมันพังยังไงก็โทรมา โทรมาให้ช่างบอลแก้ไขให้ก็ได้นะครับ ไม่ว่านะครับส่งมากลับคืนก็ได้ช่างบอลก็รับทำให้เหมือนเดิมครับแล้วช่างบอลก็จะส่งไปให้นะครับเนาะ ไม่ว่ากันเนาะครับเนาะมันผุมันพัง หรือมันยังไงถ้า ไม่ใช่ว่าบอลช่างบอลไม่รับผิดชอบนะครับช่างบอลก็รับผิดชอบทุกอันทุก สิ่งที่เอาไปนะครับ ก็ภายใน ก็รับผิดชอบภายใน ถ้าเอาสั่งช่างบอลไปแล้ว ภายในอาทิตย์สองอาทิตย์นี้ถ้ามันผุมันพังยังไงก็ โทรมาเปลี่ยนช่างบอลได้นะครับ นี่ก็เป็นเชือกหนังถักครับ ช่างบอลทำแต่เชือกหนังถักนะครับถ้าอยากได้ ไม่ผิดหวังนะครับ ถ้าอื่นผมไม่รู้นะครับแต่ช่างบอลนี่ก็คือ ต่อสาย พี อี ครับ ความกว้างของบ่วงห้านิ้วครับก็ เป็นลายออกเป็นแบบนี้นะครับบางทีย้อม เชือกออกมาก็เป็นสี สีนี้นะสีน้ำตาล ลังเก็บสวยๆครับลังเก็บสวยๆใส่ลังเก็บมาเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าไม่ได้ลังเก็บนะครับได้ลังเก็บทุกอันครับ ก็คือหนึ่งชุดนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทครับ